สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ไอ้ไส้น้องนงนะครับผมเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมเฮากะสีมาพ้อกันนะครับสวยจักหน่อยนะครับผม มื้อนี้นะครับผมกะวันที่24แล้วนะครับผม24พฤศจิกายน2564นะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับผมเฮามาพ้อกันมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขล่างนะครับผมสำหรับเลขล่างของเฮาในมื้อนี้นะครับผมสิเป็นเลข3สูตรนะครับผมเพื่อนๆเนาะสิเป็นเลข3สูตรซ้นกันนะครับผม ในสูตร3สูตรนี่นะครับผมสิได้เลขสูตรละ5โตนะครับผมสิได้เลขสูตรละ5โต3สูตรซ้นกันโตใดซ้นหลายกว่าหมู่สิเป็นเลขเด่นนะครับผมในงวดนั้นนะครับผมสำหรับเส้นทางของเขานะครับผมเฮาสิมาเบิ่งจักหน่อยนะครับผมเนาะสำหรับเส้นทางของเขานั่นนะครับถือมาหลายงวดแล้วนะครับผม ถือมา7-8งวดแล้ว8งวด9งวดแล้วนะครับผมเอามาอีกแล้วแมวก็ได้เดี๋ยวไปฟังว้ายมาจากไหนบ้านนี่บัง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 ลงไปตารางตะก้อนเอ้ย เอา แมวก็ได้เนาะโอ้ยนะครับเป็ดยังก็ได้ พอหล่อมาโหลดนะอยู่หันละสะก้อนนะครับผมเนาะเอาสำหรับนี่นะครับผมเส้นทางของเขานะครับผมสำหรับเขากระเดิดมาหลายงวดแล้วนะครับผมวิธีการเทศของเขานะครับสูตรที่1นะครับเอาหลักร้อยบวกกัน3เทียนะครับผมได้เท่าใดก็บวกไปเลยนะครับได้เท่าใดบวก5บวก1บวก1นะครับผมสูตรที่2นะครับผมหลักหน่วยล่างบวกกันนะครับผม2เทียนะครับผมได้เท่าใดบ่ท่านเอานะครับผมเอาตัวต่อไปบวก2บวก1บวก2บวก2บวก2ได้เลข5โตนะครับผมสูตรที่3นะครับเอาหลักร้อยบวกกัน2เทียแล้วก็บวกด้วยหลัก10ล่างนะครับผมได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าใดบ่ท่านเอานะครับเอาตัวต่อไปก็คือบวก2บวก1บวก2บวก1บวก2สลับกันไปแบบนี้ได้เลข5โตนะครับผมแต่ว่าสูตรที่1เอาเลยแต่ว่าสูตรที่2กับสูตรที่3นี่ยังบ่ท่านเอานะครับตัวที่1นะครับผมเอาตัวต่อไปเนาะครับเนาะเอาสำหรับนี่นะครับเส้นทางของเขาสิเบิ่งจักหน่อยนะครับผมนี่เอาเฮ็ดออกมาแล้วเนี่ยเอาเบิ่งตัวอย่างจักหน่อยเนาะในงวดที่1นี่นะครับผมในงวดกรกฎาคมนี่นะครับผมสิเริ่มแต่นี่นะครับผมเนาะอันนี้ก็คือหลักร้อยนะบวกกัน3เทียนะครับผม5บวกกันก็คือหลักร้อย5บวก5 3เทียก็ได้5นะครับผมได้5เอา5มาเลยนะครับตัวที่1ได้5นะครับผมเลข5ตัวนี้บวก5นะครับตัวที่2บวก5นะครับผมบวก5ก็สิได้0 5บวก5ได้0นะครับผม0บวก1ได้1 1บวก1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3ก็สิได้0 5 0 1 2 3สูตรที่2นะครับผมหลักหน่วยล่างบวกกัน2เทียก็คือเลข9นะครับผม9บวก9ก็ได้8บ่ท่านเอานะครับผมแล้วก็เอาเลข8ตัวนี้บวก2นะครับตามสูตรนะครับบวก2ก็ได้0นะครับตัวที่1นะครับผม0บวก1ได้1นะครับ1บวก2ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7นะครับได้0 1 3 5 7นะครับผมแล้วสูตรที่3ก็คือนะครับผมเอาหลักร้อยบวกกัน2เทียนะครับผมหลักร้อยก็คือเลข5บวกกัน2เทียนะครับผมบวกด้วยหลัก10ล่างนะครับผมก็5บวก5บวก2นะครับผมบวกกันแล้วได้เลข2นะครับ5บวก5ได้0บวก2ได้2 2บ่เอานะครับเอาตัวต่อไปก็คือ2บวก2ได้4นะครับตามสูตรได้4ได้4นะครับผม4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้0ได้4 5 7 8 0นะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้ววันที่นี่เข้ากับมาเบิ่งแล้วเลขมันชนกันอยู่0กับ5นะครับผมงวดต่อมาเลขออก70เลข0เข้าไปที่หลักหน่วยล่างแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นหลักหน่วยล่างนะครับผมงวดต่อมานะครับผม ชนกันไปที่7กับ9นะครับผมเลข9ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างออก6 9นะครับผมงวดต่อมานะครับผมได้เลข3ตัวเดียวชนกันเลข3โคโลนะครับผมเลขออก2 3เลข3เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้วงวดต่อมานะครับผมได้เลข3ตัวได้งวดนี้ได้หลายกว่าหมู่จักหน่อยนะครับผมได้1890นะครับผม1890งวดต่อมาเลขออก7 9เลข9ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมเพื่อนๆแบบนี้เนาะนี่นะครับผม งวดต่อมานะครับผม เฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมเลขชนกันไปที่เลข7กับเลข0นะครับผมงวดต่อมาเลขออก90เลข0เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมงวดต่อมานี่นะครับผม เฮ็ดออกมาแล้วได้เลขชนกันไปที่2ตัวก็คือ3กับ5นะครับผมงวดต่อมาเลขออก83เลข3เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมเพื่อนๆงวดต่อมานะครับผมเฮ็ดออกมาแล้วนะชนกันเสี่ยว2ตัวก็คือเลข3กับเลข8นะครับผมงวดต่อมาเลขออก38 2ตัวนี้มานํกันเลยนะครับเลข8เข้าไปที่หลักหน่วยล่างเลข3เข้าไปที่หลัก10มานํกัน2ตัวนี้นะครับผมเลข มานํกันมีอยู่2งวดนะครับผมในงวดต่อมานะครับผม เฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมเลขชนกันไปที่เลข5เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมงวดต่อมาเลขออก95นะครับผมเลข5นี่ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมแล้วงวดต่อมานะครับผมก็คืองวดวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่นะครับผมเฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมเลขชนกันไปที่2ตัวก็คือ5กับ7นะครับผมแล้วก็เลข7ตัวนี้นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างออก57นะครับเลข2ตัวนี้ออกนำกันนะครับผม5กับ7ออกนำกันนี่มี2งวดกับงวด38นี่ก็ออก38งวดนี้5กับ7เลขก็หายออก57นะครับเลข7เข้าไปที่หลักหน่วยล่างออกนำกันนะครับผมเลขที่มาในงวดนี้นะครับในงวดนี้เขาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมเฮ็ดออกมาแล้วได้1กับ7นะครับผมได้1กับ7นะครับผมในหลักสูตรของเขาก็คือนะครับผมวิธีการเฮ็ดของเขาก็คือ นะครับผมวิธีการเฮ็ดของเขาก็คือนะครับผมเอาหลักร้อยนะครับผมเอาหลักร้อย ตัวหลักร้อยนี่นะครับผมบวกกัน3เทียนะครับผมหลักร้อยก็คือเลข7นะครับผมเลข7บวกกัน3เทียนะ7 7 7นะครับผมเลข7บวกกัน3เทียก็ได้1นะครับผมเอา1มาเลยนะครับผม1บวก5นะครับผมได้6นะครับผม6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9ได้1 6 7 8 9ในสูตรที่1นะครับผมสำหรับในสูตรที่2นั่นนะครับผมก็คือหลักหน่วยล่างก็คือเลข7นะครับผมเลข7เอามาบวกกัน2เทียก็คือ7บวก7นะครับผม7บวก7ได้4บ่ท่านเอาครับตัวนี้ครับผมตัวนี้บ่ท่านเอาเลข4บ่ท่านเอานะครับผมเอาเลข4ตัวนี้มาบวก2นะครับผม4บวก2ได้6นะครับผม6บวก1ได้7นะครับผม7บวก2ได้9นะครับผม9บวก2ได้1 1บวก2ได้3ก็สิได้6 7 9 1 3นะครับสูตรที่2นะครับผมสำหรับสูตรที่3นั่นนะครับผมก็คือหลักร้อยบวกกัน2เทียนะครับผมหลักร้อยก็คือเลข7เลข7นะครับบวกกัน2เทียแล้วตัวที่3ก็คือหลัก10ล่างนะครับผมก็คือเลขหาเอาเลขหามาก็ที่7บวก7บวก5นะครับผม7บวก7ได้4 4บวก5เป็น9นี่9บ่เอานะครับผมเอาเลข9ตัวนี้บวก2นะครับ2ตัวนี้นะครับผม9บวก2ได้1นะครับผม1บวก1ได้2นะครับผม2บวก2ได้4นะครับผม4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับผมก็สิได้1 2 4 5 7นะครับผมแล้วเฮาก็สิเห็นว่าเลขที่มันชนกันอยู่สิก็มีอยู่นะครับผม2ตัวก็คือตัวที่1ก็คือเลข1เลข1เลข1นะครับผมตัวที่2ก็คือเลข7เลข7เลข7นะครับผมมันเลยส้นกันไปที่2ตัวนะครับก็คือ1กับ7แล้ว1กับ7ตัวนี้นะครับผมถ้าเอามาเทียบกันนะครับผมกับเลขที่เฮาจับคู่ไปแล้วก็คือสูตรหลักของเฮานั่นนะครับผมเดี๋ยวเฮาเซลเบิงสูตรหลักของเฮาจักหน่อยนะครับผมในสูตรหลักของเฮานั่นเฮาที่เฮาจับคู่ไปแล้วนั่นมันสิเป็นเลขตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะมันเป็นเลขตัวนี้นะครับผมมันเป็นเลขตัวนี้แล้วบานที่นี่ เลขของเฮามันสิมีหลักหน่วยสิมี1 3 5นะครับผม1 3 5แล้วเลขตัวนั้นมัน7กับ1เฮาก็ได้เด่นไปที่เลข1นะครับเพราะว่าชนเลข1นะครับเลขเด่นล่างชนเลข1เลข1สิเด่นไปเลข1เพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัวนี้นะครับผมเนาะสิเด่นล่างไปที่นี่ครับหน่วยล่างเด่นที่เลข1นะครับผมเด่นที่เลข1นะครับผมแล้วหลัก10ของเฮาเด่นไปที่เลข7นะครับผมเด่นไปที่เลข7เพราะฉะนั้นนะครับผมในเส้นทางตัวนี้นะครับผมเลขจับคู่กันแล้วก็สิเป็น17แบบนี้นะครับผม17เพราะว่าเลขในสูตรนี่นะครับผมในสูตร3สูตรชนกันนี่ ในเส้นทางการเดินของเขานั้นนะครับมันเคยมาน้ำกันในเลขที่มันเคยเลขเด่นมา2ตัวออกน้ำกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมนี่นะครับที่มันมาน้ำกันนะครับผม38นะครับผมที่มันมาน้ำกัน38นี่มันก็ออก38ได้นะครับผมออกได้38นะครับผมแล้วอีกงวดหนึ่งก็คืองวด57นี่นะครับผมมา5มา7แล้วก็เลขออก57นะครับหลักหน่วยล่างนะครับผมที่มันเด่นหลักหน่วยล่างแล้วมาน้ำกันได้นะครับผมในสูตรนี้แล้วก็งวดนี้นะครับผม1กับ7มันมาน้ำกันนะครับผม1กับ7มันมาน้ำกันมันก็สามารถออกน้ำกันได้เพราะว่ามันเคยออกน้ำกันมาแล้ว2งวดนะครับผมเพื่อนๆแล้วบานที่นี่แล้วมันก็มาชนในสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้ของเฮาก็คือชนหลัก10นี่มันเด่น7อยู่แล้วเพราะว่าเฮาได้7ตัวเดียวนะครับเด่นล่างตัวเดียวได้เลข7นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างที่เฮาเฮ็ดออกมาในงวดนี้ได้1กับ7นะครับผมได้1กับ7แล้วบานที่นี่เลข1มันมาชนหลักหน่วยของเฮาก็คือตัวนี้เพราะฉะนั้นเลขมันสิเด่นไปที่71นะครับผมถ้าจับคู่แล้ว71เลขล่างนะครับผมเลขหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยล่างนะครับผมมันจะเด่นไปที่เลข1นะครับเพราะว่าชน1 1ชน1แล้วหลักสูตรในสูตรนี้นะครับผมเพื่อนๆในสูตรนี้ยังบ่ทันผิดจักงวดนะครับผม เก้างวดบ่ทันผิดจักงวดเดินยาวมาเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินยาวมาถึง เก้างวดนะครับผมนี่นะครับผมนี่ในสูตรของเขานี่นะครับผมนี่ก็คือสูตรนะครับ3สูตรชนกันนะครับผมแล้วตัวใดชนกันหลายตัวนั้นเป็นเลขเด่นนะครับผมนี่เขาก็ชนมานะครับผมนี่นะครับผมได้หลายงวดนะครับผมหลายงวดแล้วเก้างวดแล้วนะครับผมนี่นะครับเส้นทางการเดินของเขานะครับผมเส้นทางการเดินของเขาเดินมาเดินมาเดินมานะครับผมยังบ่ทันผิดจักงวดนะครับผมเดินยาวมาเลยนะครับผมเพื่อนๆน่าสนใจมากนะครับผมในงวดนี้นะครับผมเอานะครับผมเพื่อนๆเนาะเฮากะสิ ได้ลุ้นกันนะครับผมเพื่อนๆนี่เดินมาเนี่ยบ่ทันผิดจักงวดนะครับผมยังบ่ทันผิดจักงวดนะครับผมในงวดนี้นะครับผมได้1กับ7นะครับผมเพื่อนๆนะครับผมก็สิฝากเพื่อนๆไว้เลยนะครับผมฝากไว้แบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าในสูตรนี้นะครับผมเด่นนะครับผมโอ้ยล่มเป็นตะนายนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมในสูตรนี้เฮาจับคู่ออกมาแล้วนะครับผมเฮาจับคู่ออกมาแล้วมันก็สิได้เป็นตัวนี้นะครับผมเด่นไปที่71นะครับผมเพื่อนนี่ที่ผมวงไว้ให้นี่นะครับผมเนาะเพราะว่าเลขหนึ่งนี่ชนคักแล้วนะครับผมเลขหนึ่งค่อนข้างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเลขสูตรที่ยังบ่ทันได้ลดนี่เฮาก็สิถือว่าเฮาสามารถที่สิมั่นใจได้นะครับผมเชื่อถือได้เนาะเพราะว่าเฮาก็สิมันก็สิ เดินยาวมาเนี่ยมันเคยเข้านะครับเนาะแล้วก็เลขมาน้ำกันออกน้ำกันได้นะครับในสูตรนี้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะก็สิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนะครับผมเอาขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมจงโชคดีมีไส้ไปน้ำกันนะครับอยู่ดีมีแห้งวัดสุขุสุขคนนะครับผมเลขตัวนี้นะครับผมก็สิเป็นเลข71นะครับผมเด่นไปที่71นะครับผมเพราะว่าเลขหลักหน่วยล่างชนเลข1นะครับผมแล้วเด่น ล่างที่สุดก็คือเด่น7นะครับผม แล้วเฮาสิกันตัวใดหรือเฮาสิบ่กันตัวใดนะครับแต่ว่าในเลขของเฮาเนี่ยเฮาก็สิใส่เลขทั้งหมด9คู่นี่นะครับผมหรือผู้ใดสิมัก6คู่นี่นะครับผม6คู่นี่ นะครับผมแต่ว่าเลขเด่นตัวเดียวนะครับฟันธงหรือว่าเฮาก็สิมาเค้นหาตัวรองหรือตัวใดอีกนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้สิฝากไว้แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะเด่นไปที่71นะครับผมเลขล่างเด่น7แล้วก็เลข1ชนหลักหน่วยล่างนะครับผมเลยให้ไปเป็นที่เลข71นะครับผมเลข1เด่นหน่วยล่างนะครับเพื่อตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมสิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนะครับผมเอาขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะครับผมแก้มแดงอองตองคือเก่านะครับเด้อนะครับผมขอให้ทุกคนอาโศกมันลาบรวยนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดทุกอย่างนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมกะสิขอลาไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมกะขอสวัสดีครับ